สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เดินหน้าอาเซียนนะคะ วันนี้กับเราสองคนค่ะ ดิฉันทิพากรสุภลักษณ์
ดิฉันทันชนกจงหยดยิ่งค่ะ เดี๋ยวช่วง ASEAN Direct วันนี้นะคะ เราจะไปดูสรุปผลการประชุมอาเซียน
ค่ะ
summit ครั้งที่ 26 ที่ประเทศมาเลเซียค่ะ แต่ว่าตอนนี้ไปเริ่มต้นกันที่ASEAN Headlines กันก่อนค่ะ
ไปเริ่มดูข่าวจากประเทศกัมพูชานะคะ หนังสือพิมพ์เดอะพนมเปญโพสต์ค่ะ พาดหัวบอกว่า King to export crocodile skins กัมพูชาค่ะเตรียมส่งออกหนังจระเข้นะคะ ตั้งเป้าส่งออกไปฝรั่งเศสเดือนหน้าเนี่ยประมาณ
ค่ะ
1,000 แผ่นค่ะ เป็นโครงการนำร่อง ถ้าประสบความสำเร็จจะขยายตลาดการซื้อขายหนังจระเข้ไปยังสหภาพยุโรปเพิ่มเติมรองประธานสมาคมพัฒนาฟาร์มจระเข้ในเสียมเรียบนะคะ บอกว่าหนังจระเข้กัมพูชาเนี่ยโอ้โหเป็นที่น่าพึงพอใจของผู้ซื้อต่างชาตินะคะ เพราะว่ากัมพูชาคุ้มครองจระเข้ป่าได้ดี แล้วก็ส่งออกเพียงจระเข้ที่เลี้ยงในฟาร์มเท่านั้น
ค่ะ
ก็คนที่ซื้อบอกว่าหนังจระเข้ของกัมพูชาเนี่ยนุ่มนะคะ กัมพูชามีจำนวนจระเข้ป่ามากที่สุดถ้าเทียบกับประเทศอื่นในภูมิภาคค่ะสะท้อนให้เห็นว่าประสบความสำเร็จในการคุ้มครองจระเข้ป่านะคะ ปัจจุบันส่งออกหนังจระเข้แล้วก็เนื้อจระเข้ไปเวียดนาม
ค่ะ
ไปจีนแล้วก็มายังเมืองไทยบ้านเราค่ะ รัฐบาลสนับสนุนนะคะ และตั้งแต่ปีคริสตศักราช 2005 ที่ผ่านมาค่ะ รัฐบาลกัมพูชาก็ผลักดันผู้ทำฟาร์มจระเข้ให้หยุดส่งออกลูกจระเข้นะคะ แต่ให้หันมาส่งออกหนังจระเข้ที่โตเต็มวัยแล้วแทน ก่อนหน้านี้ค่ะกัมพูชาขายลูกจระเข้อายุระหว่าง 3-12 เดือนเนี่ยตัวละ 350-450 บาทนะคะ แต่ว่าราคาหนังจระเข้ที่มีอายุ 3 ปี แผ่นละ 2,500 บาทค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้นะคะรองประธานสมาคมผู้เพาะเลี้ยงจระเข้ในเสียมเรียบระบุว่ามีความหวังนะเรื่องของโอกาสทางตลาดของฟาร์มจระเข้ในกัมพูชา แต่ว่าก็กว่าจะเข้าสู่ระดับตลาดระดับบนเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาเพราะว่าตอนนี้ยังขาดแคลนทุนแล้วก็เทคโนโลยีในการทำฟาร์มนะคะ ตอนนี้เนี่ยผู้ซื้อในยุโรปค่ะยังนิยมหันมาซื้อหนังจระเข้เกรด C นะคะก็ราคาประมาณ 3,200 บาทต่อ 1 แผ่น คือ 2,500 บาทเนี่ยเป็นขั้นต่ำ
ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกรด C อยู่ที่เฉลี่ย 3,200 แต่ถ้าเกิด B และ A ขึ้นไปเนี่ยราคาก็จะเพิ่มขึ้น 20 แล้วก็ 50% ตามลำดับนะคะ ทีนี้จริงๆแล้วเนี่ยขั้นตอนของการส่งออกก็คือว่าคนที่จะส่งออกต้องขออนุญาตไปทางกระทรวงการเกษตรป่าไม้และประมงของกัมพูชานะคะ หลังจากนั้นทางกระทรวงก็จะต้องขอใบอนุญาตจากไซเตสนะคะหรือว่าอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศเนี่ยเพื่อส่งออกดังกล่าวค่ะปัจจุบันนะคะมีฟาร์มจระเข้ที่ลงทะเบียนกับทางกระทรวงแล้วทั้งหมด
ค่ะ
357 แห่งนะคะ ส่วนในปี 2013 เนี่ยมีการส่งออกลูกจระเข้กว่า 50,000 ตัว โอ้โห จริง ๆ แล้วเนี่ยคุณลองนึกถึงกระเป๋านะ
ค่ะ
ที่ขายแพงๆกันเนี่ยต้นทุนอาจจะไม่ขนาดนั้นก็ได้
ใช่ค่ะ ดิฉันว่า 1,000 แผ่นที่กำลังส่งไปฝรั่งเศสนะคะคงจะกลายเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมไปสักแบรนด์แน่ๆเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จากกัมพูชาค่ะมาต่อกันที่เวียดนามนะคะมีพาดหัวจากทางเงียนนิวส์บอกว่าเวียดนาม jobless graduate numbers double in 4 years เด็กจบใหม่เวียดนามนะคะตกงานเพิ่มขึ้น 2 เท่าในรอบ 4 ปีเลยนะคะซึ่งนายฟาร์มวูลวนรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการเวียดนามยอมรับในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรค่ะว่าตอนนี้จำนวนนักศึกษาจบใหม่ที่ว่างงานนั้นเพิ่มสูงขึ้นถึง 2 เท่าจากปี 2010 เลยนะคะ
ค่ะ
ส่วนคนที่จบแล้วแต่ว่าหางานทำได้เนี่ยมีน้อยเพิ่มขึ้นเพียง 38% ระหว่างปี 2010 ถึง 2014 ค่ะทีนี้รัฐบาลเวียดนามก่อนหน้านี้ก็ได้มีการสั่งการให้มหาวิทยาลัยลดขนาดชั้นเรียนแล้วก็หลักสูตรบางหลักสูตรในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะแต่ว่าก็กลายเป็นว่านักศึกษาที่จบมายังคงว่างงานอยู่ทำให้อัตราว่างงานของประเทศสูงขึ้นในภาพรวมในขณะที่จำนวนบริษัทเกิดใหม่ก็ยังต่ำกว่าจำนวนบริษัทที่ต้องปิดตัวหรือว่าล้มละลายคือสรุปแล้วทางเลือกค่อนข้างน้อยค่ะ
ค่ะ
สสเวียดนามก็เลยตั้งคำถามว่าเอ๊ะนี่มันคือความล้มเหลวของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือเปล่าในการแก้ปัญหาเวลาสสไปลงพื้นที่เนี่ยเจอประชาชนถามเรื่องนี้ทุกทีเลยนะว่าลูกไม่มีงานทำจะทำอย่างไรดีนะคะก็เลยมีการวิพากษ์วิจารณ์ผลงานของกระทรวงแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะทั้งนี้แนะนำด้วยนะคะว่าภาคธุรกิจและสถาบันการศึกษารวมทั้งกระทรวงต่างๆควรจะหารือกันมากกว่านี้เพื่อสร้างงานให้กับเด็กที่จบใหม่ด้วยค่ะ
ค่ะก็เป็นเรื่องที่พ่อแม่ก็อาจจะกดดันลูกด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปดูที่ประเทศจีนกันบ้างนะคะ คู่ค้าของเราค่ะพาดหัวหนังสือพิมพ์ Today นะคะ บอกว่า more Chinese reject iron rice bowls to chase riches ชาวจีนรุ่นใหม่ค่ะนิยมสร้างธุรกิจเองมากกว่ารับราชการนะคะ คือหลายทศวรรษที่ผ่านมาเนี่ยงานที่เป็นที่ใฝ่ฝันที่สุดของคนจีนก็คือรับราชการ เพราะว่า
ค่ะ
รายได้มั่นคงนะคะ
เขาถึงมีสอบจอหงวนไงคะ
ถูกต้องมีอำนาจด้วยแต่ว่าล่าสุดกลับพบว่าค่านิยมเนี่ยเปลี่ยนไปนะคะ คนจีนหันไปประกอบธุรกิจของตัวเองแทนค่ะ ตัวอย่างนะมีคนหนึ่งชื่อมิสเตอร์ไนมาลีเนี่ยวัย 34 ปีค่ะ ก่อนหน้านี้เคยรับราชการแล้ว แต่ว่าตอนนี้ตั้งแต่ปีที่ผ่านมานะคะ หันมาเริ่มธุรกิจอีคอมเมิร์ซในหางโจวนะคะ ก็เป็นเมืองหลวงของมณฑลเจ้อเจียงเนี่ยคือนำเข้าสินค้าไปจีนค่ะ แรงบันดาลใจมาจากแจ็คหม่านะคะ ผู้ก่อตั้ง Alibaba.com นะคะ
ค่ะ
มาจากเมืองเดียวกันและเขาประสบความสำเร็จใหญ่หลวงเลย ก็เลยทำให้คุณลีเนี่ยก่อตั้งธุรกิจของตนเองด้วย ทีนี้มันไม่ใช่แค่ปัจจัยแค่นี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยการเอาจริงของรัฐบาลจีนปราบทุจริตคอร์รัปชันยิ่งทำให้คนรุ่นใหม่มองว่างานราชการมีเกียรติและศักดิ์ศรีไม่เท่าเดิมค่ะ สถิติจากสื่อทางการนะคะ อย่าง People's Daily ค่ะ ระบุว่าจำนวนคนสมัครเข้ารับราชการที่ผ่านมาน้อยลงเป็นประวัติการลดลงมา 7.5% นะคะ เหลือเพียง 1.4 ล้านคนเท่านั้นนะคะ ในขณะที่เมื่อปีที่แล้วเนี่ยบริษัททุนจากปักกิ่งเจิ้นฟันนะคะก็เป็นผู้ให้เงินลงทุนช่วยบริษัทใหม่ได้ตั้งตัวฉีดเงินลงทุนมากถึงกว่า 2,000 ล้านบาทนะคะให้กับบริษัทสตาร์ทอัพหรือว่าบริษัทเกิดใหม่คือสตาร์ทอัพเนี่ยเริ่มจากวงการไอทีในสหรัฐปัจจุบันเนี่ยนิยมใช้กันทั่วโลกนะคะให้กับสตาร์ทอัพในจีนทั้งหมด
ค่ะ
100 แห่งค่ะซึ่งกว่าครึ่งเนี่ยมีผู้ก่อตั้งเป็นนักศึกษาจบปริญญาตรีที่เกิดหลังพุทธศักราช 2528 นะคะธุรกิจเกิดใหม่ผุดขึ้นเยอะเลยคุณอย่างในเขตจงกวนชุนในกรุงปักกิ่งเนี่ยนะคะที่คนจีนมองว่าเป็นซิลิคอนวัลเลย์ในแบบจีนเนี่ยนะคะปีที่แล้วมีธุรกิจประเภทสตาร์ทอัพเกิดใหม่วันละ 49 บริษัททุกวันค่ะอย่างกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของจีนเองออกมาเปิดเผยว่าที่ผ่านมานะคะองค์กรมากกว่า 1,000 องค์กรฉีดเงินลงทุนให้กับสตาร์ทอัพต่างๆนะคะด้วยเม็ดเงินรวมกันทั้งหมดมากกว่า1,800,000 ล้านบาทเยอะมากๆเลยนะคะและอย่างกรณีของมิสเตอร์ลีเองที่เล่าไปตอนต้นค่ะก็บอกว่าอยากรับราชการไปเรื่อยๆแต่ว่าก็ไม่ได้แล้วเพราะว่าเงินเดือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณแค่
ค่ะ
40,000 กว่าบาทมีครอบครัวมีลูกเล็กๆต้องดูแลมีคุณพ่อคุณแม่ที่เริ่มอายุมากขึ้นก็รายได้นี้ก็จะไม่พอนะคะเขาบอกว่าไม่เพียงแค่เขาที่ลาออกจากราชการค่ะมีเพื่อนรุ่นเดียวกันเนี่ยลาออกพร้อมกัน5คนคนหนึ่งไปประกอบธุรกิจอินเทอร์เน็ตแล้วก็บอกว่ารู้สึกว่าโอ้โหมีความสุขกว่าเดิมเยอะเลย
ค่ะทีนี้เด็กจบใหม่อย่างเวียดนามเนี่ยที่ตอนนี้กำลังว่างงานนะคะอาจจะต้องหันลองมาดูธุรกิจสตาร์ทอัพกันบ้างค่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ASEAN Direct จะไปกันที่ประเทศมาเลเซียคุณ Nor Baizura Basri จากสำนักข่าว Bernama อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ
ค่ะ Hello, good evening, bye. How are you?
Hello from Bangkok.
Hello, good evening, TP, Mickey.
Hi.
Hi.
Yeah, so I hope you're doing great. And now you have a conclusion about the ASEAN summit, right?
Yes.
Okay, please go ahead.
So ASEAN leaders approved three declarations at ASEAN Summit. So one among of their declaration is declaring their intention to boost efforts toward a people-oriented, people-centered and rule-based ASEAN community while promoting moderation as the grouping's value. They will also agree on the need to forge a more resilient future by reducing existing disaster and climate-related risks. These are contained in the three declarations, namely Kuala Lumpur Declaration on People-Oriented, People-Centered ASEAN, Langkawi Declaration on the Global Movements of Moderates, and the Declaration on Institutionalizing the Resilience of ASEAN and Communities and People to Disaster and Climate Change, adopted at the end of the 26th ASEAN Summit in Langkawi last night.
อือฮึ
The 10 ASEAN member countries also vote to enhance people-to-people contacts and awareness of ASEAN identity among young people by increasing youth interaction and exchanges within ASEAN.
อือฮึ
They also pledge for more sustainable cities in ASEAN with emphasis on robust economic activities, a safe and healthy living environment, and eco-friendly and sustainable urban infrastructure. The ASEAN leaders agreed to narrow the development gap by increasing access to basic needs and achieving adequate standards of living in line with the global commitment on poverty eradication.
อือฮึ
In addition, the summit also called for the development of small and medium enterprises as a driving force for the planned ASEAN Economic Community.
Mm-hmm. All right, thank you so much. Bye.
You're welcome. Bye.
Have a nice day. Bye bye.
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งที่ 26 ที่มาเลเซียเป็นเจ้าภาพค่ะซึ่งบรรดาผู้นำชาติอาเซียนนะคะก็ประกาศเจตนารมณ์ว่าจะส่งเสริมผลักดันการเป็นประชาคมอาเซียนให้มุ่งเน้นสู่การเป็นพลเมืองอาเซียนมากขึ้นโดยให้ประชาชนเป็นศูนย์กลาง
ค่ะก็ขณะเดียวกันนะคะก็สนับสนุนความเป็นกลางค่ะซึ่งถือว่าเป็นคุณค่าสำคัญของกลุ่มนะคะบรรดาผู้นำค่ะยังเห็นพ้องต้องกันว่าจำเป็นจะต้องสร้างอนาคตของกลุ่มประชาชนอาเซียนเนี่ยให้รับมือแล้วก็ฟื้นตัวจากภัยพิบัติธรรมชาติด้วยนะคะโดยการลดความเสี่ยงด้านสภาพอากาศแล้วก็ภัยพิบัติเดิมที่มีอยู่ค่ะปฏิญญาที่ตกลงกันเนี่ยมี3 ฉบับนะคะก็ฉบับแรกปฏิญญากัวลาลัมเปอร์เกี่ยวกับพลเมืองอาเซียนให้หันหน้าเข้าหากันมากขึ้นนะคะประชากรเป็นศูนย์กลางและอะไรคะคุณหันชนก
ค่ะ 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 ค่ะแล้วก็มีปฏิญญาลังกาวีนะคะเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวทางสายกลางค่ะแล้วก็ปฏิญญาการจัดตั้งสถาบันฟื้นฟูอาเซียนและชุมชนเพื่อรับมือกับภัยพิบัติแล้วก็การเปลี่ยนแปลงสภาพทางภูมิอากาศด้วยค่ะ
ค่ะก็ประเทศสมาชิก10ประเทศนะคะสัญญาว่าจะปรับปรุงผลักดันให้ประชาชนของแต่ละประเทศเนี่ยไปมาหาสู่กันมากขึ้นแลกเปลี่ยนกันมากขึ้นนะคะปลูกฝังสร้างอัตลักษณ์ความเป็นอาเซียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในบรรดาคนหนุ่มสาวนะก็อย่างที่บอกไปปฏิสัมพันธ์แลกเปลี่ยนกันมากขึ้นก็จะส่งเสริมตรงจุดนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะนอกจากนี้ยังจะสนับสนุนการพัฒนาธุรกิจ SME ด้วยนะคะเพราะว่าจะเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญในการผลักดันประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในอนาคตนี่ก็คือเนื้อหาสาระของการประชุมอาเซียนซัมมิตในครั้งนี้ค่ะตอนนี้นะคะเราจะมาดูรายงานพิเศษกันบ้างนะคะคุณทศพลชัยสำริดผลได้มีโอกาสไปที่เมืองดาหลัดของประเทศเวียดนามวันนี้เราก็เลยมีซีรีส์นะคะรายงานพิเศษสีสันแห่งดาหลัดมาฝากนะคะก็จะไปดูกันนะคะเพราะว่าเป็นเมืองที่ชาวฝรั่งเศสสร้างขึ้นค่ะติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
คุณผู้ชมครับเห็นด้านหลังผมนี้เป็นบ้านสไตล์ยุโรปแต่ผมไม่ได้อยู่ในแถบตะวันตกเลยนะครับอันที่จริงเป็นเพื่อนบ้านอาเซียนของเรานี่เองที่เมืองดาลัดของเวียดนามซึ่งได้ชื่อว่าเมืองยุโรปแห่งตะวันออกไกลถือเป็นเมืองรีสอร์ทชั้นนำแห่งหนึ่งของเอเชียเลยทีเดียว ดาลัดมีประชากรราว 200,000 คนเป็นเมืองหลวงของจังหวัดเลิมดงทางภาคใต้ของเวียดนามภาพความอึกทึกในตอนนี้ขัดแย้งกับเมื่อต้นศตวรรษที่ 20 ซึ่งเป็นผืนดินไร้คนอาศัย สมัยที่เวียดนามเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสดาลัดมีชื่อเล่นว่าเมืองแห่งความหวังสะท้อนถึงความปรารถนาของรัฐบาลฝรั่งเศสที่จะสร้างเมืองบนที่ราบสูงขึ้นมาหลังนักแบคทีเรียวิทยาชาวฝรั่งเศสได้เข้ามาสำรวจพบพื้นที่นี้ ฝรั่งเศสสำรวจความเป็นไปได้ทุกอย่างตั้งแต่อัตราฝนและสภาพอากาศ ดาลัดเริ่มเป็นรูปเป็นร่างในปี 2444 จากบ้านไม้เพียง 19 หลัง เพื่อใช้เป็นสำนักงานปกครองและส่วนราชการ แต่ดาลัดกลับยังโดดเดี่ยว เพราะไร้การเชื่อมต่อและอยู่ไกลจากเมืองอื่น การปะทุของสงครามโลกครั้งที่ 1 กลับช่วยให้ดาลัดจากฝันไร้จุดหมายกลายสภาพเป็นเมือง เพราะเมื่อพลเรือนและกองทัพฝรั่งเศสกลับภูมิลำเนาไม่ได้จากสงคราม จึงต้องการสร้างที่อาศัยของตนเอง หลังจากนั้นได้มีการวางผังเมืองใหม่แบ่งเป็น 3 ส่วน คือส่วนราชการที่ปัจจุบันคือตลาดดาลัด ถิ่นพำนักของชาวเวียดนาม และแหล่งอาศัยของชาวยุโรป โดยก่อสร้างด้วยเป้าหมายรองรับประชากรได้ถึง 300,000 คน ปี 2469 หลังวางผังเมืองมาทั้งหมด 3 ครั้ง ดาลัดจึงได้รับการยอมรับเป็นเมืองอย่างเป็นทางการ ดึงดูดชาวเวียดนาม คนงาน นักธุรกิจเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ดาลัดจึงถือเป็นเมืองที่อายุยังน้อย เมื่อเทียบกับพื้นที่อื่นอันมีประวัติศาสตร์ยาวนานของเวียดนาม แต่ด้วยสถาปัตยกรรมแบบยุโรป สถานที่ท่องเที่ยวหลากหลาย และธรรมชาติอันสวยงาม ดาลัดจึงกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมแห่งหนึ่ง ปัจจุบัน International Living ซึ่งเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับสถานที่สำหรับอาศัยและลงทุนของชาวต่างชาติ เลือกให้เมืองดาลัดเป็นหนึ่งในเมืองชั้นนำที่ชาวอเมริกันควรไปพำนักในวัยเกษียณ ด้วยภูมิศาสตร์ที่อยู่เหนือระดับน้ำทะเล 1,500 เมตร ทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ 18-25 องศาเซลเซียสตลอดปี อีกทั้งดาลัดยังอุดมด้วยธรรมชาติอันสวยงาม ป่าเขา ทะเลสาบ ไม่นับรวมชื่อเสียงในฐานะเมืองแห่งดอกไม้ด้วย International Living แนะนำว่าควรเลือกอาศัยอยู่ชานเมือง เพราะสวยกว่าในตัวเมืองเสียอีก อาหารหาทานง่ายทั้งของท้องถิ่นและอาหารทะเลในราคาย่อมเยา ต่ำกว่า 1 ดอลลาร์สหรัฐก็มี ส่วนค่าเช่าอพาร์ตเมนต์ที่พักถือว่าต่ำ เพียงแค่ 300 ดอลลาร์สหรัฐ หรือไม่ถึง 10,000 บาทต่อเดือน แม้ชาวฝรั่งเศสจะสร้างเมืองดาลัดมากว่า 100 ปีแล้ว แต่ความงดงามทางธรรมชาติและสถาปัตยกรรมแบบยุโรปนั้นกลับไม่เสื่อมถอยลงเลย นับวันยิ่งเพิ่มคุณค่าและความงดงามให้แก่เมืองแห่งนี้มากขึ้น จึงไม่แปลกที่ดาลัดจะเป็นเป้าหมายของหลายคน ทั้งการท่องเที่ยวผ่อนคลาย และการพักผ่อนในยามเกษียณ ทศพลชัยสำริดผล ทีมข่าวอาเซียนสปริงนิวส์รายงานจากเมืองดาลัดประเทศเวียดนาม
โอ้ดิฉันเห็นคุณทศพลแล้วนะคะมิน่าล่ะถึงบอกว่าติดใจด่านหลัดนะคะอุณหภูมิ 18-25 องศาตลอดปีน่าอยู่อาศัยมากเลยทีเดียว
ค่ะ ใช่นะคะดาลัดบางคนบ้านเราอาจจะรู้จักกันว่าดาลัดนะคะก็คือที่เดียวกันค่ะปิดท้ายเดินหน้าอาเซียนวันนี้นะคะคุณ
ค่ะ
Nor Baizura Basri มีเพลงมาฝากนะคะชื่อว่าเพลงเบียคันลานะคะศิลปินดราม่าแบนด์ค่ะเนื้อหาคือชื่อเพลงแปลว่า let it be หรือว่า
ค่ะ
ปล่อยมันไปเถอะสุดท้ายนี้นะคะฝากหน้า Facebook เอาไว้ค่ะ facebook.com/aseanphenomenon วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Pergi demi hidupmu.